อะไร
สวัสดีค่ะ
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะมาดูนะคะ
ส่งมาให้นี่ไงใช่หรือเปล่า
กล่องที่เขามาส่งเมื่อกี้บอกว่าเป็นของ
ไม่ใช่นะ
ลุงช่าง
ขนม
ขนม
ของผมหรือเปล่า
ไม่ของใคร
อันนั้นน่ะ ป้า เดี๋ยว
ขนมทาน
ป้าผ้าใบเจ้ายุไสเอาเอาถุงเอาถุงดำไปปิดหน้าหน้าต่างเด้อ
สุดท้ายเอาจะผลทั้งในทั้งนอก
พ่นแล้วเนาะร่องพื้นเนี่ย
บอก
แล้วก็เอาผ้าใบไปปูไอ้พุ่นเด้ออันหิน
ถุงใสกับเทปใสเราน่ะไอ้เราใหญ่ๆเราซื้อมาน่ะมันหมดแล้วบอก
บ่าวมืดนะคะกินข้าวแล้วนะคะ
อยุไส
ยังที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะ
กับข้าวก็มีหน่อ
อ่า
เออ
ไม้ต้มนะคะป่นปลาทู
ยังยังเอามาแหกหน่อยเทปใสแปะ
อืม
เออ
ทอดหมูทอดลูก
แหย่แหย่
เดี๋ยวอยู่ในถุงในนั้นหรือเปล่าน่ะ
ชิ้นนะคะ
แปะหน้าต่าง
ไหน
มีแต่ของแห้งๆบ่
แปะอัน แปะหน้าต่างแปะขอบหน้าต่างให้มันเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่ในถุงนะ
ถ้าบ่กินกาแฟบ่มีแรงทำงานเลย
เออ
ซอยหายเป็นตะแก้ว
เขาข่อยลาเต้หนึ่งแก้ว
หอยมอคค่า เก็บแบบยากที่สุด
หืม
ตั้งแบบยากที่สุด
เฮ็ดแบบยากที่สุดว่าสั่น
เธอสิหายข้อ
ไปเราสร้างกาแฟเอาสร้างเอานี่ต้องไผ่
เปรี้ยว
ลุงพนันก็เริ่มงานทาสีนะคะวันนี้
กาแฟเนี่ย เอา
ช่วงไว้ก่อนบ่ได้บ่
อ๋อนี่ไงน้ำแกงกะทิ
ส่ง
น้ำ
เดี๋ยวก็
ไอ้
น้ำแข็ง
ไปเดี๋ยว
ลาเต้
มาแล้ว
ก็ไป
ลาเต้แก้วหนึ่งน้ำแข็งมาแล้วนี่
มอคค่ามอคค่า มอคค่ามอคค่า
เขามาเบิดมึงเอาอีหยัง
จดจดซื้อไว้ก่อนอ่ะ
มอคค่า
มอคค่าว่าสันบักเบิดเอามอคค่าว่าสันนะ โอเค
อืม
ของกันเอาน้ำแดง
แดงน้ำเปล่า
ให้ลืมบอย อ่ะ
โอเค
นั่นล่ะ
ทาสี
โอเค
ไปทาสีห้องก่อน
ทาสีห้องเนาะ
ใส่เข้มๆเรียกเขาจะมาเฮ็ดงาน
เออของอ้ายหวานหน่อยเด้อ
เออเขาทาสีไปแล้วได้หมดเนี่ยทามันแล้ว
วันนี้นะคะ ช่างจะทาสีนะคะ ไปยัง
ไปเฮ็ดต้อยป่าพุ่นน่ะ
ไปปู
ไปแปะแทบบ่แปะหยังผลต้อยป่าพุ่นน่ะ
ไปกินข้าวก่อน
ถ่ายของถ่ายคลิปผมตัว
ไปกินข้าวก่อนหิวข้าว
บ่ไปเฮ็ดก่อนน่ะ เมื่อป้าเพิ่นสิไปอันแปะหน้าต่างแล้วแหม
พุ่นลุงพันแบกยังมานั่นน่ะ
บ่เฮ็ดบ่ให้ทายเลย
เฮ้ย
ยกมือ
พุ่น
ลุงปาน
เพชรย่างบานเนี่ย
เอ้าไหนบอกว่าจะไปสวน
ลุงพันกับพ่อฟื้นกับจักแบกยังอยู่นั่นน่ะ
โอ้ย ไปไสต่อน่ะ
เสา ตั้งไว้คุณหวังบ่อยากเลยบอก
ลุงพันกับพ่อพื้นไปไปไหนเนาะพี่น้อง
ยังไม่มือจ้ะ
ฮะ
หนึ่งมือเนาะ
ปาด เบิ้ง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  ลุงพันไปจับมันได้สิเลยเบิ้งดู
ป้าจับไปอย่างนั้นน่ะลุงพันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ปาดเบิ้งเน่เบิ้งเน่ เบิ้ง เบิ้งเน่ ว้ายว้ายมันคือตัวใหญ่แท้
โอ้
โอ้ย
โอ้ยงูตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวจะไปปล่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เจ้าไปจับมันจะสิเลอนี่กูยงอ่างนี่นี่
งูจะเข้าบ้าน
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยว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 ขอถ่ายเนี่ยขอถ่ายก่อน
ลุงพันธุ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอถ่ายรูปก่อน
ลุงพันธุ์
ปา
ปาดลุงพันธุ์งูงู
ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปวางก่อนเดี๋ยวมันมันหนัก
งูอะไรงูอะไร
เออเออเออ
งูอะไรงูอะไร
ปา
ปาด
ดตัวใหญ่แท้ลุงพันจับมาแต่สิเลอนี่น่ะ
งูจะเข้าบ้านพอฟื้น
โอ
บ่โอ้้ยข่อยย่านเนี่ยข่อยยังไม่ได้ปิดห้องข่อยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปพี่น้อง
โอ้
งูจะเข้าบ้านพ่อฟื้น
ย
ไม่ยากมีหมองูอยู่แล้ว
โอ
โอ้ยมีหมอ้งูอยู่เนาะอันนี้
ย
อันนี้เขา
สิฟังเฮ็ดหยังนี่
งูใหญ่มากเลยน่ากลัว
อันนี้นะใส่โคมไฟนี่นะ
อ๋
โอ้
โคมไฟตัวนั้นมัน
อ
โหย
พอดีป่ะ
ป้าเจ้าคือจับได้ลุงพันเจ้าจับวิธีใด
ลุง พันธุ์ ไม่เขาเขาเป็นเซียนจับงูอยู่แล้ว
เออก็พอได้อันนั้นอยู่
ป้า
เออเขาเป็นเซียนจับงูเนาะ
ตัวใหญ่ป่านนี้กันบ่อยากเฮ้ย
ว้ายดู
พอดีป่ะ
ข่อย
ดูดูมันมองยาย
พอพอดีป่ะ
ข่อยเห็นและข่อยละย่านแท้
โอ้ยเขาเรียกงูอะไรคะลุงพันธุ์
เป็นงูอัน งูสางู กระต่ายงูสา
มันมีพิษเยอะไหม
นี่
ม
โอ้ย
ี ปาด
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปปล่อยปลา
โอ้ย
ข่อยบ่เคยเห็นอันงูตัวใหญ่ปาน
เออเอออย่าปล่อยแถวนี้เด้อไปปล่อย
เอา
นี้ได้
ไกลๆนะ
นู่นแล้วไปปล่อยปลาตรงนั้น
ข่อยบ่เคยเห็นงูตัวใหญ่ปานนี้ได้
เออไปปล่อยไปไกลนะเด้อเดี๋ยวมันสิมาขึ้นเด้
พอดีลมพอดีป่ะโห
โอ้ยมันอยู่ในป่านี่นะคือสิได้ตัวใหญ่เนาะน่ะ
โอ้ย
ได้อยู่เนาะ
เอ้าอันนี้เฮ็ดจะเฮ็ดหยังนี่
อ๋อ
โอ้ยมือก็ยังบ่ว่าง
ไฟโซลาร์เซลล์
โอ้ย
อยู่
พอดีมันตั้งอยู่ในดิน
มือหนึ่งมือหนึ่งก็ถืองูมือหนึ่งก็เอางูไป
เอางูไปปล่อยก่อน
ก็
ปล่อยก่อนไหม
จะเอางูไปปล่อยก่อน
เออเอาไปไปไป
พอดีแบกมาผัดพอดีผัดเอา
ยาว
เฮ้ยยา
อุ้ยอันนี้ประมาณกี่เม็ดนี่
ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะพอเนาะ
โอ้หนึ่งเม็ดนะพี่น้อง
ป้าลุงพันธุ์คือเห็ด
เม็ดเม็ดยี่สิบพุ่นละ
โอ้
ลุงพันธุ์คือเห็ดโอ้ยเออ
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาไปปล่อยป่านี่ปะ
โอ้ ไป
ไว้เดี๋ยวมันจะมาหาเราคืนไหม
เพราะเอาเอาป่านี่แหละเนาะ
ไปปลาไกลๆเท่านี้ละ
อืม
นี่แหละจะได้นั่นเพราะว่าถ้าเอาไว้นี่ก็จะบ่สะดวกเนาะไปง่าย
บ่บ่
โอ้ย
ข่อยเห็นแล้วข่อยตะลึงเลยนี่ข่อยย่านเด้
นะครับก็ยาวประมาณเม็ดเม็ดกว่า
โอ้ยานได้เลยพี่น้อง
เขาก็คงมาเข้ามากินหนูมาอย่างนะ
โอ
จะเข้า
อ๋อ
้เออ
บ้าน
มันเข้าบ้านนี่พ่อฟื้นแล้วบ่หรือยัง
เออ เออ
อันอยู่อยู่ตรงกลางระหว่าง
อ๋อ
ระหว่างบ้านลุงพันธุ์แล้วก็บ้านพ่อฟื้น
อ๋อ
จ้า
อยู่ตรงกลางนั่นแหละ
แล้วเขานิ่งให้จับเลยเหรอ
เขาตกมาจากหลังคานะตกมาจากหลังคาสงสัยไล่
โอ้
โอ้
หนู
โอ้ตัว
แล้ววันนี้กำลังจะเข้าบ้าน
อ๋
ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
ยังไม่รู้ว่าจะเข้าบ้านไปทางไหนออกไป
อ อ๋
เออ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 
ก็เลยโอ้ถ้างั้นบ่ได้แล้วนี่เขาก็เลยต้อง
อ โอ้ยจำปาวิ่งหนี้แล้วกลัวงู
โอ
ก็ประมาณนั้น
จำปาวิ่งหนีแล้วกลัวงู
โอ้โหยาว
มีหน้าล่ะ
ก็โอเคอยู่เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อนอยู่ในป่านี่ให้เขา
มากยาวจริงๆพี่น้อง
มีหน้าล่ะจำปามันถึงไม่ยอมกลับบ้านเพราะมันกลัวงูนี่เอง
ได้อยู่กับธรรมชาติ เป็นเป็นธรรมชาติเนาะธรรมชาติของงู
อุ้ยร้อนเลยอ่ะ
เออ
ร้อนเลย
ไป
เนาะพ่อเนาะ
อืมอืมแล้วเรามีร่มแล้วทำไมเราไม่กางร่มเนาะ
ไม่กลาง
ฮะบ่ต้องกลางบ่ต้องกลาง
ไปไปไป ไปไป โอ้โห
เราก็มุ่งหน้าสู่ป่านะคะ
อ๋อ มุงนะเอ้ย
อุ้ย
โอ้ยลุงพันธุ์ โอ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็มุ่งหน้าเข้าป่านะคะ
ให้เขาไปอยู่ในป่าเนาะ เออไปอยู่ดีมีแหงเด้อมาต้องกลับเข้ามาเด้อ
เพราะว่า ตัวใหญ่จริงๆอย่าออกจากป่านะอย่าไปนะบ้านคนนะอยู่ในป่านี่แหละหากิน
เออเนาะอยู่ในนี้แหละ เออเอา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 ทำจังไดทำจังได
มันมีกบมีเขียดมี
อ่ะไปเด้อไปมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตใหม่ไปพุละ
เอาเอาเอา
มามาบอก
เฮ้ยอย่าอย่าหันมาทางพี่เด้อ
เอาเด้อไป
เออครับ
ไปอยู่ตามป่ากับธรรมชาติเด้อ
อยู่กับป่าธรรมชาติดีๆป่าก็
ไปไปไป
ฮะไปแล้วบ่
ไปแล้วลอยไปแล้วผม
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้
ไปแล้วไม่ใช่มาทางนี้เด้อเบิ่งดีๆก่อน
ว ไปแล้วเข้าป่าไป
ไปแล้ว
เออเอาโอเคเอาอยู่ดีมีแห้งเด้องูเด้อ
แล้ว ไปดี ไปดีมีโชคเด้ออย่าลืม
เออเอา
บอกโชคลาภให้เด้
บอกโชคบอกลาภนะเด้อค่ะเนาะ
อ โอ้ป่านี้ก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
เออเอา ลุงพันธุ์ก็ได้นำมาปล่อยเนาะนะคะจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเซียนจับงูเนาะ
อืม
โอ้บ่เซียนหรอก
จ้ะ
โอ
<laughs> พอดี้
ย
มาจับ
ถ้าแม่นข่อยเห็นร้อนอยู่หมดคืนพุ่นแล้ว
เออเนี่ยคืนนี้คอยจะนอนหลับเอานี่เพิ่น อืม
ป่ะเราก็ปล่อยเข้าป่าแล้วเนาะ
ยิน จะนั่งพากันอยู่
ลงระบบระบบคนตั้งลงระบบ
อืม ส่วนป้าก็ กำลังจะทาสีนะคะ แม่ดาก็จะขึ้นไปกินข้าวก่อนเนาะค่อยมาช่วยนะคะ เราปล่อยขึ้นสู่ป่าแล้วนะคะ โอ้โห รถถนนวิ่งนะคะฝุ่นตลบนะคะเพราะว่า เขากำลังสร้างถนนใหม่อยู่เนาะ ก็เลยฝุ่นตลบนะคะ ลุงพันธุ์ก็แบกเสามานะคะจะติดไฟเนาะ ใส่หลอดไฟจะได้สูงหน่อยมันเตี้ย ไม่น่าหรอว่าจำปามันกลัวอะไรจำปามันกลัวอะไรทำไมมันไม่ยอมเข้าห้อง มันก็กลัว งูตัวใหญ่นี่เอง จะทาสีด้านข้างในนะคะ ก็เลยไปกินข้าวก่อนเนาะ หิวข้าวนะคะไปกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยมาช่วย กัน ป๊าดงูตัวใหญ่เนาะเคยเห็นแต่ตัวเล็กๆเคยเห็นแต่งูเขียว ไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาแถวนี้เนาะ เพราะว่าแถวนี้มันก็ นี่ระหว่าง บ้านลุงพันธุ์กับบ้านลุง ฟื้นนะคะ ที่จับได้เนาะ มันก็ช่องแคบๆเองนะคะ นี่ก็บ้านแม่ดาเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ